จักรยานเป็นสิ่งที่อยู่มานานและมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าใครก็ต้องการความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในการเดินทางที่ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนัก รถจักรยานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทรี แอนด์ ทรี สามล้อ สามระบบ เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัด ความสะดวกสบาย ใช้งานง่าย ทนทาน ลักษณะเด่นของสินค้า มีการชาร์จไฟที่ได้รับจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดจากการปั่น มี จี พี เอส ในตัว เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์และบอกตำแหน่งได้ ผลิตภัณฑ์นี้นับถือเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อรักษาโลกร้อน และใช้ในการประหยัดพลังงาน เหมาะกับตั้งแต่วัยกลางคนถึงวัยสูงอายุ คนที่ชอบความเรียบง่ายในการใช้ชีวิต คนที่มีบ้าน